เอาแล้วผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมยินดีทุกท่านนะต้อนรับเข้าสู่เกม YUGI TAGFORCE 3นะวันนี้เรามาเล่น deck ตูนนะฮะมาวันนี้เรามาเล่น deck ของเปกาซัสกันนะครับผม ตะกี้มาถึงก็มีตูนกันเลยทีเดียว ใช้นี้ก่อนเลยครับผมตูนคิงดอม เอฟเฟกทำงานครับนั่นเอาการ์ดไป5ใบบนสุดออกจากเกม เลยนะครับผมเป็นการ์ดดีด้วย <laughs> จบ turn หมอบการ์ดเอ้ยลงตั้งรับแล้วจบ turn ครับผม การ์ดนี้มันดีอะไรเดี๋ยวเราจะให้ดูกันในตอนหลังนะครับ 1,700 เย็ดเค อ้าวเอฟเฟกต์มาสมาลอนครับผมไอตัวนี้ไม่ใช่ deck ตูนไม่ใช่ตูนนะครับจะเป็นมาสมาลอนเป็น monster ปกตินั่นเอง draw ตูนเดมอน สองเวยหนึ่งตัวครับผมอัญเชิญตูนเดมอนลงไปเลยเพื่อน นี่มาแล้ว โจมตีได้ปะ เอ้ยอะไรเนี่ยไซเบอร์ชาโดว์ การ์ดเนอร์ ใน turn นี้ตูนเดมอนลงมายังไม่สามารถจะโจมตีได้นะครับต้องรอที่ turn ต่อไปนั่นเอง ยังไงเพื่อน draw มอบการ์ดหนึ่งใบและใช้การ์ดนี้ ตูน Table of Content นะครับ add หนึ่งการ์ด your deck ขึ้นมือ ขอเป็นตูนเวิร์นั่นเอง มา จากนั้นใช้ตูนเวิร์ครับผม จ่าย life point 1,000 เพื่อใช้งานการนี้โอเค โจมตี เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เปิดมาเหรอ Border Reflector เหรอ คิดว่าเราจะโจมตีนายจะโจมตี monster นายเหรอเพื่อนเราจะโจมตีนายต่างหาก monster ตูนนะครับสามารถโจมตีได้โดยตรงนั่นเองโจมตีเข้าไปเลย โอเคจากนั้นก็จบ turn จ้าอ้าวไม่ใช่จบ turn กลับไปหมอบเหมือนเดิมโคตรเกรียน ตูนเดมอนครับผมโคตรเฟี้ยว เย็ดเคไปหมด โอ้เว้ยตูนเดมอนเลยถูกทำลายเลย ไซเบอร์ออก้า พลัง 1,900 draw ตูนเวิร์ทำงานจ่าย life point 1,000 โคตรเกลียนเลยนะ อัญเชิญตูนมาร์คซ็อกเกอร์ตั้งรับไปครับผม จบ turn อะไรเราจะแพ้เหรอใจเย็นดิเพื่อน ฟิวเจอร์ฟิวชั่นไซเบอร์ทวิน งานหยาบต้องรีบทำลายมันก่อนที่มันจะฟื้นมานะครับ ขอร้องตูนมันเถอะเดซินี่รอทำงาน มิลเลอร์ฟอร์ดก็มาว่ะ หมอบการหนึ่งใบครับผมและจบ turn มา ดูซิจะสู้ยังไงครับเราเนี่ยแหละจะสู้ยังไง ยังไม่ใช้ยังไม่ใช้ โดนไปอีก draw มาแล้วแต่ก็ลงไม่ได้ ตั้งรับไปครับผม ต่อไปมันมาแล้วมาแล้วไซเบอร์ทวินมาแล้วครับผม เข้ามาเข้ามา เรามี Mirror Force อยู่เก็บไว้ใช้ turn นี้แหละครับ ชิบหาย อ้าว มัน <laughs> ก็ใช้ Future อีกรอบ อะไร Future Fusion อีกรอบ อะไรของมันวะ แต่เราตีสิ ต้องจ่าย 1,000 เพื่อใช้การอีกรอบครับผม โคตรเซ็งเลย draw ลงตั้งรับ หมอบการ์ดหนึ่งใบ ใช้การ์ดนี้เลย โอเค จ่าย 1,000 อีกโคตรเซ็ง จบ turn เฮอริเคนมันก็ทำให้ Cyber Twin มันตายไปเหมือนกันเมื่อกี้ What the fuck ต้องโดนยอมโดนโจมตีแล้วล่ะ เข้าเต็มๆอีก 1,200 draw ลงตั้งรับครับผม จบ turn ต่อไป Cyber Twin มันมานะครับ เราจะเปิดนี่เลย Mirror Force มาเลย Future Fusion เอ้า อ๋อ มันเอาไป Cyber Orca แทน ยึดขี้ Cyber Orca แม่งใส่มา3ตัว ชุบชีวิต นั่นว่าแล้ว อ๋อ มันเล็งแผนนี้ไว้นี่เอง คอมตอนนี้ก็ไม่เบานะครับ เปิดการ์ดเพื่อน ตายไปซะ สวย ไซเบอร์ยังมาอีก พลังไหล1,100เราก็1,100เท่ากัน เชิญรูปแบบเตรียมโจมตี อันนี้สามารถสั่งเวอร์อัญเชิญพิเศษแล้วผม สั่งเวอร์2ตัว บูอายตูนดากอน มา จากนั้นจบ turn จ้า Time Capsule เปลี่ยนเป็นรูปแบบตั้งรับไปซะ จากนั้นก็ draw โจมตีครับผม อ๋อ ไอ้การ์ดใบนี้ยังอยู่อยู่เนี่ย อ๋อ มันก็เอาขึ้นมือแล้วมันก็นี่มาใหม่ครับ โจมตี ตูนจะโจมตีได้โดยตรงครับผม monster อะไรที่กันอยู่กันไม่รอด โอ้โห แต่ต้องลดไป500 life เรานี่โคตรอันตราย เหลืออยู่900 เราใช้ตูนเวอร์อีกใบไม่ได้แล้วครับ ถ้าตูนเวอร์ใบนี้ถูกทำลายเราแพ้แน่ เพราะเราไม่สามารถจ่าย life point 1,000 ให้นี่ออกมาแล้ว จบไปทั้งนั้นแหละ สวยงาม ชัยชนะของเรามีอยู่จริงครับผม โจมตีเลย ตูน Blue Eye White Dragon Blue Eye มันชื่ออะไรนะ Blue Eye ตูน Dragon โจมตี Direct Attack จ่าย life 500เย็ดเคยังดีมี life ให้เหลือให้จ่าย เอ้ย แต่ฝั่งนู้นไม่มี life นะเพื่อน เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปเลยครับผม มาครับ คู่ต่อสู้ต่อไปของเราเทโรเคนซันครับผม มาลุยกันเลยกันหน่อยดีกว่านะ เย็ดเคมาถึงก็ได้การ์ดค่อนข้างดีเลยหายละโมบก่อนเลยจังหวะนี้ จั่วการ์ด2ใบ จากนั้นใช้นี่เลยตูนเวิร์ครับผม จ่าย life point 1,000เพื่อใช้งานการนี้ อัญเชิญตูนกอบลินครับผม ตูนนี่แม่งเป็นอะไรที่สุดยอดจริง อัญเชิญแบบตั้งรับแบบพิเศษ เมื่อมีตูนเวิร์อยู่สามารถเชิญพิเศษนะครับ ใช่หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจแต่น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นใช้ตูนคิงดอมผมรีมูฟการ์ดให้บนสุดออกจากเกมเย็ดเคการ์ดดีนั้นด้วยใช้การ์ดมอบหนึ่งใบแล้ว turn end มา ดูซิสู้ยังไง deck ไดโนเสาร์ไซเบอร์ซอรัส เอ้ยไม่ใช้ไม่ใช้ ใช้เอฟเฟกของตัว Kingdom นี่จะให้ดูครับผม นี่เป็นไงล่ะรู้แล้วเนาะรู้แล้วเนาะคืออะไรนะครับโจมตี ชุบชีวิตไม่ได้เพราะว่ามันออกจากเกม <laughs> มันไม่ได้จบสุสานโจมตีครับผม ตูนกอบลินโจมตี Direct Attack เว้ย แล้วเราไม่หันนี่เป็นโจมตีวะ ลืมนะครับ ท่านี้ลงมอเตอร์ด้วยเราก็ไม่ลง จากนั้นมอบรูปแบบตั้งรับและ turn end มาเข้ามาหนู Killer Saurus Effect ทิ้งตัวเองเอาเวท field ขึ้นมือได้ ชุบชีวิตเย็ดเคมาแล้ว Killer Saurus เอาแล้ว Jurassic World ชอบภาคนี้อยู่อย่างหนึ่งที่เวลามันเปลี่ยน field ใช้เวท field นั้นมันเป็น field ตามที่มันเปลี่ยนโคตรสุด เราจะแฟร์กับมันก็ได้เราจะไม่ใช้ก็ได้ครับ Mirror Force เพื่อความแฟร์นะ เอฟเฟกต์ตัว Kingdom ครับผม ไม่มีอะไรมากเราแฟร์กับนายอยู่แล้วเพื่อนไม่ใช้ก็ได้ อันเชิญพิเศษ นี่เอฟเฟกต์อะไรวะใช้ดิ มาใช้ Toon Cannon Soldier อะไรอะสังเวย อ๋อสังเวยมันเข้าไป500ทุบแค่นี้นึกว่าอะไร มา อันนี้เปลี่ยนเป็นโจมตีไม่ได้ โจมตี Attack Direct Attack ตูนเพิ่งลงมาจะโจมตีไม่ได้นะครับค่อย1,400จากนั้นจบ turn มา Dark Tyranno โจมตีเข้ามาเราแฟร์กับนายอยู่แล้วเอฟเฟกต์ตูน Kingdom ไม่ถูกทำลายแต่ damage ยังเข้าอยู่ Draw ใช้รูปแบบเตรียมโจมตี เปลี่ยนรูปแบบเป็นโจมตี ตัวไหนโจมตีได้บ้างเนี่ย โอ้โหได้หมด4ตัว Direct Attack ให้หมดเลยโคตรเกลียร์นะครับจังหวะนี้ นั่นแหละ เอฟเฟกต์ตีแล้ว อ๋อ draw ได้1ใบด้วยเย็ดเค Direct Attack ครับ แม่งโคตรเกรียนเลยอะ deck ตูน สุดยอดสุดยอด2003 Direct Attack GG ครับผมไม่ได้อะไรยากมากมาย เย็ดเค เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้ต่อไปกันเลย มาผมคู่ต่อสู้ต่อไปของเรานะไททันเนี่ยเจอกันหน่อยแล้วกันนะเพื่อน มา อัญเชิญตัวอะไรดี ก็คงใช้ตูน Kingdom ก่อนแล้วครับ สวยโอ้โหการ์ดดีนั้นด้วยตูน Demon เราไปแล้ว ลงตั้งรับหมอบการ์ด1ใบ และ turn end มาเข้ามาหนู ไททัน deck เผ่าปีศาจ โอ้ย กับดักทำงานครับผม ตูน defense จะย้ายมา Direct Attack เราใช่ไหม อ้าวไม่ใช่ ผมก็นึกว่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อัญเชิญแบบพิเศษครับผม จากนั้น Black Magician Girl อัญเชิญแบบพิเศษอีก สวยงาม โจมตีได้ปะไม่ได้มาได้นี่ว่า Direct Attack จ้า สวยงามครับ นั่นแหละจากนั้นก็จบ turn จัดมาจัดมา อะไรเนี่ยสวมใส่ เอ้าขโมย ไอ้ป้านี่ขโมย โอ้ยขโมยถาวรแน่เลยอย่างนี้ ไม่ได้แล้วอย่างนี้เราต้องชุบชีวิตขึ้นมาแล้วครับ นั่นแหละ ชุบชีวิต ชุบชีวิตชุบมา ตูนอริเกเตอร์ มา จากนั้นสังเวยแอมมิเชียนเกิลมาอีกรอบมา ให้แบ็กมิเชียนเกิล Direct Attack โดยตรงครับผม อ้าว ต้องโจมตีตรงนี้เท่านั้นเหรอ เอาดิ เอฟเฟกต์ตูนคิงดอมทำงานครับผมทิ้งใบบนสุดเราก็ไม่ถูกทำลายแค่นี้แหละ จากนั้นขอชุบชีวิต Black Magician Girl มายืนคู่กันมา ยึดเค double Black Magician Girl ครับผม มาฝั่งมันก็2ตัวฝั่งเราก็2ตัวแต่ให้รู้ซะบ้างใครเจ๋งกว่ากัน เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย อะไรเนี่ยเอฟเฟกต์ โอ้ยเวทพิธีกรรม มาทาดอร์ครับผม แล้วไงมันจบ turn แค่นี้เสร็จเรา เชิญรูปแบบเตรียมโจมตี ไม่ใช้ไม่ใช้เอฟเฟกต์มันคือสังเวยตัวมันเองเนาะอย่างที่เห็นในตาที่เรา Direct Attack จ้า อุ้ยเจ็บ Back Burning ตูนโจมตีอีกรอบนั่นแหละ life เหลือ 1,200 จบ turn จ้า แม่งโคตรเกรียนเลยครับสามารถโจมตีโดยตรงได้ไม่ว่าใครก็ชนะได้หมดแหละ1,400เอาอีกแล้วมาทาดอเอ้ยเวทพิธีกรรมมาแน่นอน เปิดการ์ดใช้การ์ดนี้ครับผมไม่ใช่เปิดไปแล้วใช้เลย Direct Attack โดยตรง <laughs> นี่เราโดนโดยตรง ตรง Kingdom Effect ทำงาน ไม่ยอมให้ถูกทำลายครับผม ลดอย่างเดียว จบแค่นี้แหละเพื่อนเอ้ย เชิญ Dark Rabbit โจมตี ให้ดาร์กแลวิด โจมตีนี่ นั่นแหละ จากนั้นให้ นี่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราจะโจมตีไปทีละตัว นั่นไง what the fuck งั้นโจมตีโดยตรงไปเลย มันไส้ แค่นั้นแหละชนะครับผม เจอคู่ต่อสู้ต่อไปกันเลย มาคู่ต่อสู้ต่อไปของเรานะฮะโยฮันเอเดอร์สันนะครับผมเจอกับ deck ตูนหน่อยแล้วกันนะเพื่อน เดนบอลลูนมาแล้ว ยึดเคเปกัสซัสเอฟเฟกซับไฟคอลลิ่ง สุดยอด draw ใช้เอฟเฟกต์การนี้ก่อนเลยตูนคิงดอมเอาการ์ดให้เป็นส่วนจากเกม โอ้การ์ดดีค่อนข้างดีเลย หมอบการ์ด2ใบและ turn end เข้ามา โทบัสไทเกอร์ เปิดการ์ดกับดักเปิดไว้เท่านั้นแหละกับดักต่อเนื่อง เอฟเฟกต์ทำงานจ้า ตายไปซะ ลงไปอยู่ในโซเวกับดักซะเพื่อน ถ้าเป็น monster level ต่ำกว่า4ลงมา อัญเชิญพิเศษ ซัฟไฟไปแล้วเฟกัซัส มาเดแค่ตัวนี้ตัวเดียวกินขาดแล้ว นี่ลงตั้งรับ ตั้งรับจ้า เอฟเฟกต์รูบี้คาร์บังเคิล เหยียดเคมาอีกวะเหยียดเค เหยียดเคเต็มแป๊บเดียวเต็ม field แล้ว combo มันสุดยอดจริงๆ ไม่ใช่ครับตายไปตายไปไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้น ตายไป เปลี่ยนเป็นแนวตั้งรับอ๋อมันเลือกได้หนึ่งตัว เย็ดเคยังมีดาวแห่งแสงอีก ใช้การนี้ผมเอาการที่มีคำว่าตูนขึ้นมือได้หนึ่งใบ ขอตูนเวิร์แล้วกัน จากนั้นใช้เลยจ่ายแล้วเพราะ 1,000 งั้นเราขอสะสม monster เลยแล้วกันครับผม ใช้รูปแบบเต็มโจมตีตูนเดมอน จากนั้นชุบชีวิต ชุบชีวิตนี่แหละตูนกอบลินมา ใช้รูปแบบเต็มโจมตี และ turn end มา เปลี่ยนแนวกันใหญ่เปลี่ยนแนวกันใหญ่เดี๋ยวรอดาบเพลงแสงหมดก่อนเถอะรู้กัน เชิญพิเศษรูปแบบตั้งรับ จากนั้นใช้2ตัวสังเวย อัญเชิญตูน แบ็คเอ้ยตอนตูนบูไอดากอนนั่นเองครับผม จบ turn นะเข้ามา Turn ที่2แล้วครับ turn ต่อไปถ้าเราจบ turn เรา turn ต่อไปเราสามารถโจมตีได้แล้ว ไอ้นี่ลงไปก็น่าจะตายเปล่าเนาะจบ turn ดีกว่า โอเคไปหมดแล้ว สามารถโจมตีได้แล้วครับผม Crystal Release สวม 2006 เอฟเฟกต์ตรง Kingdom ทำงาน รีมูฟการ์ดไปบนสุดนั่นแหละลดไป100แต่ไม่ถูกทำลาย เปลี่ยนไปแล้วตั้งรับไว้นั่นแหละดีแล้ว ใช้การนี้ครับผม เอาการ์ดที่มีคำว่าตูนขึ้นมือได้ จูนเจมินายเอลแล้วกัน อัญเชิญตูนเจมินายเอลครับผม จากนั้นโจมตี 2,500 ตี Direct Attack นั่นแหละลดเราไป500เสียใจด้วยเพื่อนเรารู้ว่านายจะใช้การ์ดแบบนี้ โยฮันนี่แม่งชอบใช้แน่นอน Trap Jammer ทำงานทำให้กับดักที่ใช้ใน Battle Phase ไร้ผล 2,500 ตีเข้าไป จากนั้น 3,000 ตีครับผม Direct Attack แน่นอน สวยงาม จากนั้นขอหมอบการ์ด1ใบและ turn end จ้า ไล่เหลือ 2,500 ให้ Demon ปิดฉากก็จบแล้วครับผม เปิดการ์ดกับดัก การโจมตีไร้ผล การนี้จะเปลี่ยนให้มา Direct Attack ที่ตัวเราเองนะครับ จะไม่เป็นการโจมตีใส่ monster รอ โจมตีเลย ให้นี่แหละ 2,500 พอดี โจมตี Direct Attack จ่ายละ500 ชนะแล้ว เยี่ยม เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนต่อไปเลยครับผม มาครับผมคู่ต่อสู้ต่อไปของเรานะฮาโอจูไรนะครับผม มาลุยกันเลยดีกว่าเพื่อน ใช้การนี้เหมือนเดิม เอาตูนเวิลด์ขึ้นมือ ตูนเวิลด์ ตูนเวิลด์ ต้องดูให้ดีนะครับ ตูนเวิลด์กับตูนคิงดอมหน้าตาไม่คล้ายกัน ตูนคิงดอมจะออกใสๆสว่าง ตูนเวิลด์จะออก dark ๆนิดนึงเนาะ ใช้เลย ตูนคิงดอมยังไม่ใช้ครับ ใจเย็น ลองตั้งรับหมอบการ์ด2ใบ และ turn end มา ฮาโอจูได เยเค deck Evil Hero ด้วยนะครับผม มา เย Dark Malicious Ace เปิดการ์ดกระดักครับผม ไอ้นี่โจมตีทรูดีฟ เล่นด้วยยากครับตอนนี้บอกเลย เล่นด้วยยาก เล่นด้วยยาก อัญเชิญแบบพิเศษไปเลยจ้า เชิญรูปแบบเตรียมโจมตี จากนั้นใช้ตูนนี่เลย ตูนคิงดอม รีมูฟ5ใบบนสุดเย็ดเคการ์ดดีนั้น การ์ด1ใบแล้วโจมตี โจมตีโดยตรงจ้า monster พลังเยอะงั้นเราไม่โจมตีเราโจมตีโดยตรง ต้องรอตูนบูไอมาจัดการครับผม จบ turn เรามี combo มาตายอยู่นะ แล้วก็ combo โจมตีโดยตรง เยสมาแล้ว Dark Calling ต้องเป็นนั่นแน่เลยไกอาแน่นว่าแล้ว หลังเท่าไหร่วะ 4,500 ไม่ใช้ครับไม่ใช้ เอฟเฟกต์ตูนคิงดอม รีมูฟ1ใบ ไม่ถูกทำลาย ไม่ใช้ ใช้เอฟเฟกต์ตูนคิงดอม รีมูฟ1ใบ แต่เข้าไปเยอะเหมือนกันเนี่ย ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม ถ้าเราเอานี่ตั้งโจมตีเราโจมตีมัน turn ต่อไปเราก็จะโดนเอฟเฟกต์ของไอ้พวกนี้โจมตีแน่ เอาไงดีวะหรือว่าจะคุ้ม ไม่อะ อันนี้เท่าไหร่600 2,500 3,100เราจะเหลือ life แค่800เองนะ แต่ life มันจะเหลือ4,000ไม่เอายังไม่ใช้ผม จบ turn จ้า เฮ้ย ลืมไป ไอ้ที่ตีทะลุ div แล้วไอ้นี่ตีมจะเปลี่ยนแนวหรือเปล่า งงหมดแล้วชีวิต รู้สึกเราน่าจะแพ้ตัวนี้แน่นอนเลย ดูดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ ผมก็ลืมไปว่าไอ้นี่ตีทะลุดิฟ เข้า900ไม่ใช้ไม่ใช้ ใช้นี่แทน มันจะให้เราเปลี่ยนมา Direct Attack เราก็บ้าเลยครับ ว่าแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไหวไม่ไหว มันโหดเกิน Destiny Draw Mirror Force จริงๆก็ไม่อยากใช้ครับ การนี้แม่งเกรียนมาก โจมตีไปเลย โจมตี Direct Attack เข้าไป 2,000 ไอ้ตี Direct Attack ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้อีก ไม่ได้ก็รออะไรจบ turn นี้ครับ มันไม่ใช่ตูนี่หว่า Dark Rabbit มันเป็นเผ่าสัตว์ป่าด้วย เปิดการ์ดกับดักที่หมอบอยู่ Mirror Force Barrier ศักดิ์สิทธิ์ ไปให้หมด นั่นแหละ จริงก็ไม่อยากใช้นะครับ การ์ดแม่งเกรียนจัด แต่เราก็จำเป็นเพื่อการดำรงอยู่ <laughs> ของเรา สองตัวนี้ Direct Attack ก็น่าจะชนะละ โจมตี ให้นี่โจมตีแล้วผม Direct Attack ตายไปซะ ปิดฉากครับผม โอเค จบ turn ไปได้ด้วยดี โอเค ไม่น่ามีอะไรละ เดี๋ยวไปเจอคู่ต่อสู้คนสุดท้ายของคลิปนี้กันเลยนะครับผม มาฮะ มาเจอกับ Professor โรเนียสกันหน่อย deck งูนั่นเอง รอ ใช้ตูนคิงดอมก่อนเลยครับผม ทิ้ง5ใบ เยี่ยม เชิญพิเศษรูปแบบตั้งรับ มีก็อัญเชิญพิเศษในรูปแบบเตรียมโจมตี ไม่ใช่เชิญพิเศษอัญเชิญปกติครับผม เนี่ย อัญเชิญพิเศษ รูปแบบโจมตี ไปเลย ไปเลย จากนั้น turn end มา turn แรกเราก็ เล่นบูอายเลยครับผม บูอายตูนดากอนฝั่งเราก็ได้แต่ตั้งรับ เย็ดเคดาบแรงแสงก็มาว่ะ draw อะไรเนี่ย damage ริพ damage ริปใช้เหรอ อันนี้ตั้งรับไปก่อน จบ turn มาเข้ามาหน่อยหนู อะไรเนี่ย Snake Rain เผางู เอาลงสุสานไป แล้วทำอะไรได้ แค่เนี้ย เอาลงสุสานไปเฉยเพื่อว่าจะเพิ่มพลังให้แก่จักรพรรดิงูเวโนมินอนนั่นน่ะเด้ จบ turn รอโจมตีได้ก่อนเถอะ เราจะบุกโจมตีโดยตรงแน่ครับผม อีกแล้ว Snake Rain แล้วมันไม่คิดว่าจะสู้กับเราแล้วเนี่ย รอ เชิญแบบเตรียมโจมตี ตูนแคนนอนโซเยอร์ จบ turn จ้า turn ต่อไปโดนโจมตีโดยตรงแน่เพื่อน รอ โจมตีเลยแล้วกัน ตูนเจมินายเอลโจมตีโดยตรงครับผม เข้าไปอย่างจัง จากนั้น เอ้า ทิ้ง1ใบด้วย เย็ดเข้ Direct Attack จ้า นั่นแหละ เข้าไป 3,000 อันนี้ก็โจมตีโดยตรงจ้า Cannon Soldier นั่นแหละ จบ turn ครับผม ไม่มีอะไรมาก deck ตูนี่มันเป็น deck โคตรเกลียดเลยอะคือ monster มันจะลงอะไรแข็งแกร่งแค่ไหนก็ไม่สนใจนะครับ เราเจอนี่อย่างเดียว โจมตีโดยตรงอย่างเดียว มาแล้ว จักรพรรดิงู เวโนมินอน โอเค มีแอนิเมชันด้วยไหม มามามา พลัง 4,500 อ๋อมันนี่ไง เย้เคถึงว่ามันเอางูลงสุสานเยอะๆเฮ้ยเดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมอาจจะเล่น deck นี้นะเราติดตามนะครับ ลืมไปเลยว่า deck นี้มันก็มีดีเหมือนกัน สวยโอ้โหพ้นพิษแล้ว เอฟเฟกต์ตูนคิงดอม โอ้โหไลท์เข้า <laughs> ไลท์เข้าไปโคตรเยอะ อ๋อแต่ก็ต้องจบเท่านี้แล้วนะเพื่อน พลังเยอะแค่ไหนก็บอกแล้วเราไม่สนใจนะเราคือ deck ตูน deck ตูนก็ deck ตูนโจมตีโดยตรง เวโนมินอนก็เวโนมินอนเราไม่สนใจเราโจมตีโดยตรง นั่นแหละ เย็ดแค่วันนี้ก็มาเล่น deck ตูนไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ยังอยู่กับเรายังคอย support เราคอยรับชมเรานะก็อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรคอมเมนต์กันได้บาง deck เนี่ยผมไม่ได้มีความรู้ความสามารถท่านก็สามารถแนะนำได้ใครที่อยากให้ผมเล่น deck นี้ช่วยหาข้อมูลให้ผมก็ดีนะครับแล้วก็ไปบอกผมในแฟนเพจ ว่าการ์ดใช้อะไรบ้างอะไรยังไงบ้างเพราะผมดูการ์ตูนแค่ถึงภาคแค่ ยูเซนิดหน่อยเองยูเซผมดูไม่จบด้วยซ้ำผมดูแค่แรกๆอะครับนั่นเองใครที่อยากให้ผมเล่นทำคลิปเกี่ยวกับ deck อะไรก็เอาข้อมูลไปให้ผมด้วยก็ดีนะครับผมจะได้ทำคลิปถูกเนาะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Like กดคอมเมนต์กันด้วยนะครับบ๊ายบาย จุ๊บ